นี่คือช่วงซียาเราะห์มาเยี่ยมมาเยือนนะครับวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์ ทนายความมุสลิมจังหวัดยะลานะครับ ส่วน ประธานศูนย์จะเป็นใครอย่างไรนั้นท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมพร้อมกับผมเลยนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุส สลามเชิญนะครับเชิญนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่เรากำลังอยู่กับคุณอาดิลันอาลีอิสฮะนะครับผมถือว่าเป็นทนายความหนุ่มที่ มีประสบการณ์แล้วก็คลุกคลีกับพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับขออนุญาตแนะนำตัว นิดหนึ่งครับ
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ผมเนี่ยเป็นทนายความอยู่ที่ยะลาตั้งแต่เริ่มต้น ย้ายกลับมาอยู่ที่ยะลาปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้า นะครับ ด้วย การทำงานในในพื้นที่ภาคใต้ มันจะเริ่มมีความ เข้มข้นขึ้น
ครับ
หลังจากที่มีเหตุการณ์ความไม่สงบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มันก็เกิดการมีการรวมตัวกันของกลุ่มทนายความมุสลิม นะครับที่ต้องการให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชน หลายคนนะครับเริ่มต้นเราจะเริ่มต้นกัน ในหมู่ทนายความเฉพาะในสามจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสและมีการพัฒนาการ ของทนายจากต่างจังหวัดจากกรุงเทพจากนครศรีธรรมราชมาช่วยร่วมมือกันนะครับ ศูนย์ทนายความมุสลิมจริงๆและส่วนหนึ่งก็มาจากการพัฒนาของคนที่เป็นทนายความใน <coughs> ชมรมนักกฎหมายมุสลิมของ ท่านพี่สมชายนีรเพจิต
ครับ ครับ
นะครับ หลังจากที่ชมรมนักกฎหมายมุสลิมได้ได้ได้ลด บทบาทในการให้ความช่วยเหลือด้านคดีกับประชาชนในพื้นที่สามจังหวัด
ครับ
เราเองก็มีการรวมตัวกันจนเกิดก่อตั้งเป็นศูนย์ทนายความมุสลิมในช่วงวันที่ในในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับและปัจจุบันนี้ก็เป็น สิ่งที่ดีที่ที่เราสามารถที่จะพัฒนาการองค์กรของศูนย์ทนายความมุสลิมเป็น
ครับ
มูลนิธิจดทะเบียนเป็นมูลนิธิศูนย์ทนายความมุสลิมนะครับเมื่อวันที่
ครับ
เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อที่ผ่านมานี่เอง
ครับคุณอดิลันคิดว่าการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
นะครับกับการ ที่ภูมิภาคอื่นๆเขาดำเนินการนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
ผมยังมองว่าการช่วยเหลือประชาชน <coughs> ในในทุกพื้นที่นะครับมันจะมีมิติของปัญหาสภาพปัญหาแตกต่างกันไป
ครับ ครับ
นะครับอันในส่วนของภาคใต้เราเนี่ยโดยเฉพาะ ในมิติของเหตุการณ์ความไม่สงบซึ่งปัญหามันเกิดกับ พี่น้องมุสลิม
ครับ
เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นมันจะต้องใช้ความเข้าใจ นะครับในวิถีวิถีชีวิต
ครับ
นะครับวิถีชีวิตของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เป็นอย่างไรขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นอย่างไรศาสนาหลักคิดหลักความเชื่อเป็นอย่างไรในการในการให้ความช่วยเหลือ
ครับ ครับ
นั้น โดย ถ้าเราไปมองในมุมของในในในมุมของการให้ความช่วยเหลือนะครับมุมช่วยเหลือของด้านคดีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย อาจจะมองดูเหมือน จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับ
ครับ
กับความขัดแย้งหรือการให้ช่วยเหลือด้านสิทธิ์กับพี่น้องมุสลิมหรือในในกรุงเทพมหานครหรือพี่น้องมุสลิมที่เกิดอยู่ในทางฝั่งอันดามัน นะครับเพราะว่ามิติของปัญหามันแตกต่างกันเพราะตรงนี้มันหมายถึงเรื่องชีวิตทรัพย์สิน นะครับความเป็นอยู่นะครับ นี่ส่วน
ในความคิดเห็นของคุณอดิลันเนี่ยนะครับมีเพื่อนที่เป็นทนายความมุสลิมหลายคนนะฮะ
อ่า
เราคิดว่าจะทำยังไงที่จะให้เพื่อนๆของเราได้เข้ามีบทบาทในการช่วยเหลือสิทธิมนุษยชนมากยิ่งขึ้นนะครับในจังหวัดชายแดนใต้บ้านเรา
ในส่วนของทนายความนะครับจริงๆแล้วในทนายความในภูมิภาคสามจังหวัด
ครับ
รวมถึงสงขลาด้วยก็เป็นสี่จังหวัดนี่นะครับเราจะมีทนายความมุสลิมก็มากพอสมควรนะครับ
อืม ครับ
ระดับของการให้ความช่วยเหลือมันจะมีก็จะมีทนายความเข้ามาให้ความช่วยเหลือ
ครับ
พอสมควรนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยซะทีเดียวนะครับตอนนี้ในศูนย์ทนายความมุสลิมเราจะมีทนายความมุสลิมให้รับที่เป็นสมาชิกที่ให้ความช่วยเหลือประชาชน
ครับ ครับ
นะครับอยู่ประมาณยี่สิบท่านนะครับยี่สิบท่าน
ครับ
แต่ ด้วยความที่เรามีการวางแผนที่จะพัฒนา
ครับ
ทนายความรุ่นใหม่ๆออกมานะครับตอนนี้เรามีโครงการพัฒนาทนายความผู้ช่วยทนายความผู้ช่วย
ครับ
ซึ่งเป็นบัณฑิตจบนิติศาสตร์จากหลายๆสถาบันที่มาที่เห็นความจำเป็นและมีใจ ที่จะให้ความช่วยเหลือกับประชาชนเข้ารับการอบรมในฐานะเป็นทนายความผู้ช่วยและ เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากทนายรุ่นพี่ๆที่ออกไปทำหน้าที่ว่าความในศาลหรือไปติดต่อประสานงานกับหน่วยราชการ
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้เรามีบุคลากรที่เป็นทนายความผู้ช่วยอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าท่าน
ครับ
นะครับตรงนี้เป็นถือว่าเป็นการสร้างบุคลากรเพื่อจะมารองรับกับทนายที่จะต้อง อาวุโสและก็จะวางมือไปในอนาคตนะครับผม
ครับ ครับ ครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจากบทบาทของทนายความมุสลิมที่ลงเข้าไปช่วยพี่น้องประชาชนนะครับถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับประมาณการได้สักกี่เปอร์เซ็นต์และก็คิดว่าทำไมและอย่างไรจึงได้ประมาณนี้ครับ
ในในในมิติของงานคดีนะครับผมยังเชื่อว่า
ครับ
ศูนย์ทนายความมุสลิมยังเป็นที่พึ่งของประชาชนได้
ครับ
ค่อนข้างจะมากด้วยซ้ำไปผมถือว่ามากเพราะเรา
ครับ
เราเชื่อว่าพี่น้องเชื่อมั่นในการที่เราพูดภาษาเดียวกัน
ครับ
นะครับเป็นคนเป็นคนในภูมิภาคเดียวกันพูดภาษาเดียวกันเข้าใจวิถีชีวิตเขานะครับและเราไม่ได้เป็นคน ที่ทำเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
มีความรู้สึกว่าเป็นคนบ้านเดียวกันภาษาเดียวกันความง่ายความไว้ใจความเชื่อถือมาก
ครับ ครับ
ทีนี้เราเองในฐานะที่เป็น ทนายความ เราในฐานะที่เป็น คนที่ อยู่ในกระบวนการยุติธรรมของรัฐไทย
ครับ
พยายามที่จะดึงประชาชนเนี่ย ให้เข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม
ครับ
นะครับผิดถูกว่ากันตามกระบวนการยุติธรรม
ครับครับ
ตรงนี้ทำให้เราได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนค่อนข้างจะมาก
ครับ ครับ
นะครับ ตั้งแต่เราก่อตั้งศูนย์ทนายความมุสลิมมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับจนถึงปัจจุบันนี้เราได้รับเรื่องร้องเรียนมา ไม่น้อยกว่าพันเรื่อง
ครับ
พันพันคำร้องนะครับ คดีที่อยู่ในความรับผิดชอบของทนายศูนย์ทนายความมุสลิมปัจจุบันนี้เนี่ย ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คดี
ครับ
นะครับบางคดีก็จบไปทยอยไปจบชั้นศาลชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาก็จะมีทยอยไป
ครับ
ถามว่าความสำเร็จของการให้ความช่วยเหลือพี่น้องนะครับไม่ได้อยู่ที่การแพ้ชนะ
ครับ
ผมยังถือว่าการที่จะประสบความสำเร็จในการทำงานตรงนี้ได้ก็คือต้องให้ประชาชนหรือพี่น้องเนี่ย
ครับ
ไว้ใจ
ครับ
และเชื่อมั่นว่าเราเนี่ยสามารถจะให้ความช่วยเหลือและรัฐเองก็ต้องเชื่อมั่นว่าเราเนี่ยคือคนที่สามารถจะ เป็นคนเชื่อม ตัวเชื่อมระหว่างรัฐกับประชาชนในพื้นที่ให้ได้
ครับ
และผมเชื่อว่าในขณะนี้เนี่ยฝ่ายราชการเองก็ก็มองเราเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าเราทำหน้าที่นี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับซึ่งคงจะแตกอาจจะแตกต่างจากเมื่อช่วงเหตุการณ์เหตุการณ์เกิดใหม่ๆแล้วเราเริ่มก่อตั้งกันรัฐอาจจะมองเราคลาดเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นเพราะการให้ข้อมูลที่ผิดที่ที่คลาดเคลื่อนของเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติในพื้นที่ก็แล้วแต่แต่ปัจจุบันนี้เชื่อว่า ทางราชการจะมองภาพของศูนย์ทนายความมุสลิมในทางที่ดีขึ้นนะครับมั่นใจว่าเราทำงานเพื่อประชาชนแล้วก็ เราทำหน้าที่เป็น ดึงประชาชนให้เข้าสู่กระบวนการของราชการ ครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยภาครัฐอีกทางหนึ่งนะครับในการที่จะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างประชาชน
ครับ
กับภาครัฐทีนี้เรื่องอะไรครับที่หนักใจมากที่สุดที่ประสบการณ์ที่เคยทำมาทั้งหมด
ในในในด้วยความที่เรา เราทำงานด้านคดีนะครับเราทำงานด้านคดีสิ่งหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่าหนักใจกับ การทำงานนะครับ ประชาชนบางทีเนี่ยในบางในบางทีเนี่ยประชาชน รู้สภาพปัญหาของตัวเองแต่ไม่สามารถถ่ายทอดให้กับข้าราชการได้ นะครับแล้วเราเองในฐานะที่ประชาชนมาสะท้อนปัญหาให้เราฟังเราก็พยายามสะท้อนปัญหากลับไปให้กับทางราชการนะครับปัญหาที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาหนึ่ง หนึ่งในปัญหาที่เราที่เราประสบปัจจุบันก็คือความไม่เข้าใจที่บอกว่าราชการเองต้องพยายามมองเราในทางที่ ให้เข้าใจเราว่าเรามีเจตนารมณ์ในการทำงานแบบไหนเพื่อใครอย่างไรนะครับ มันก็ต้องมีการพัฒนาการในการมองนั่นคือปัญหาที่เราคิดว่าเราหนักใจนะครับในส่วนของ ประเด็นประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ ถ้าจะพูดก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดำเนินการในการในการทำกิจกรรมส่วนหนึ่งก็เป็นปัญหาที่ที่ เราต้อง ต้องพยายามที่จะหาค่าใช้จ่ายเข้ามาเพื่อที่จะให้องค์กรมันขับเคลื่อนได้เพราะว่า ในการทำงานของศูนย์ทนายความมุสลิมไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะทนายความ เราจะมีอาสาสมัคร ผู้ช่วยทนายความ จะมีทนายความผู้ช่วย นะครับอาสาสมัครผู้ช่วยทนายความคือบุคคลที่เป็นอาสาสมัครที่สมัครเข้ามาเป็นคนที่ อยู่ในพื้นที่นะครับมีเรื่องราว ข้อมูลจากชาวบ้านที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็จะมาประสานกับเรา นะครับแล้วก็เราก็จะมีสำนักงานเปิดให้รับเรื่องร้องเรียนซึ่งซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะมีพอสมควรนะครับตรงนี้ก็คือเป็นพยาเป็นเป็นเป็นปัญหาหนึ่งขององค์กรที่ที่ เราประสบอยู่นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากทางราชการนะครับเราไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากทางราชการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณหรือของค่าใช้จ่ายซึ่งก็เข้าใจได้ว่าว่าว่ารัฐไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเนื่องจากว่าเราไม่ได้เป็นองค์กรที่ขึ้นตรงกับทางราชการนะครับ แต่ก็มี องค์กรภาค เอกชนมาให้การช่วยเหลือมูลนิธิการกุศลก็ยังให้ความช่วยเหลือเราอยู่นะครับก็
ครับ
ก็ต้องพยายามกันต่อไปนะครับถึงแม้จะไม่มีเงินทุนในการทำงานเราก็ต้องทำงาน
ครับ
นะครับเพื่อให้เป็นที่พึ่งของประชาชนให้ได้ ปัตตานีอ่ะ มันเหมือนกับ
ทีนี้เมื่อกี้ที่บอกว่าผู้ช่วยทนายความหรือทนายความผู้ช่วยเนี่ยนะครับขั้นตอนกระบวนการของการที่จะคัดเลือกมาร่วมงานตรงนี้เนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้าง
ครับ ครับ ในส่วนของผู้ช่วยทนายความนี่เราจะคัดเอาจากอาสาสมัคร
ครับ
ของคนในพื้นที่ที่เราเห็นว่าเขามีจิต อาสา
ครับ
ที่ต้องการให้ความช่วยเหลือกับประชาชน
ครับ
นะครับที่ดูความเดือดร้อนของประชาชนไม่ได้
ครับ
แล้วเป็นคนประสานงานเชื่อมโยงระหว่างทนายความกับศูนย์ทนายความมุสลิมกับกับชาวบ้านมาร้องเรียนพาไปประสานงานกับหน่วยงานราชการเราเห็นตรงนี้เห็นแววก็
ครับ ครับ
คัดเลือกมาอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมาย
อ๋อต้องต้องมีการอบรมก่อนแต่ว่าจบจากสาขาอะไรเนี่ยไม่
อบรมใช่ครับ ไม่จำเป็นต้องจบนิติศาสตร์จบรัฐศาสตร์หรือจบการศาสนา
ไม่ไม่จำเป็นไม่จำเป็น ครับ
นะครับ ที่ที่ มีจิตอาสาที่จะให้ช่วยเหลือชาวบ้านนั่นคือของทนายความผู้ช่วยทนายความนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือทนายความผู้ช่วยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นบุคคลที่จบนิติศาสตร์
ครับ ครับผม
ใหม่ๆ
ครับผม
นะครับยังไม่มีความรู้ประสบการณ์ยังได้รับใบอนุญาตว่าความแล้วหรือยังไม่ได้รับใบอนุญาตว่าความนะครับเราก็จะมาจัดอบรมให้ความรู้ วิชาว่าความ ติดตามให้ความช่วยเหลือกับพี่ๆที่เป็นทนายความ ทำหน้าที่เป็นทนายความ อย่างเดียวที่ต่างกับทนายความก็คือไม่ได้ขึ้นไปว่าความเองฝึกฝนการเตรียมสำนวนทุกอย่างนะครับเตรียมสำนวนการเตรียมพยานหลักฐานการกำหนดประเด็นในการต่อสู้คดีศึกษาข้อกฎหมายนำเสนอให้กับพี่ๆทนายความ
ครับ
นี่แหละเป็นสิ่งที่เราคิดว่า ศูนย์ทนายความมุสลิมได้วาง รากฐานปูพื้นฐานของการอำนวยความยุติธรรมให้กับชาวบ้านได้ในระดับหนึ่ง
ครับน่าเสียดายเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับช่วงซียาเราะห์มาเยี่ยมมาเยือนในวันพรุ่งนี้เรามีกันต่อนะครับภารกิจอันยิ่งใหญ่ของศูนย์ทนายความจังหวัดยะลายังมีกันต่อนะครับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์